อันนี้อยู่หน้าหน้าหน้าอะไรล่ะ หน้าโครงการหลวง ก็จะมีตลาดนัดเล็กๆอยู่ เป็นขายแบบว่าพื้นเมืองอะไรอย่างนี้
ไม่เก็บไว้ปีกว่าแล้วเนี่ย
ไว้ให้ดูกัน
เหมือนเดิมตลอด นี่มันโอมแค่
น่ารักดี
เจรังเจรัง เออไหมก็มาค่ะ
อันนี้ลูกพลับเหรอคะ
ลูกค้าหวานค่ะ
อันนี้คือสุกแล้วเหรอสีนี้
ค่ะถ้าซื้อกับถ้าซื้อกับนางก็ต้องเลือกสีแบบนี้เอาจะกลายเป็นสีเหลือง
อืม อืม
ข้าโชว์เองค่ะอาชาครับ
ไชเท้า
ขอไปของ
ชา
เล่นแล้ว
อืม ได้อะไรมาตกลง มะระหวานอุ้ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้มะนาวหวานโลสิบบาทเจ้า
กินไม่เป็นอ่ะมะระหวาน
เอาไหมคะไปต้มจืดไปผัดกินได้หมดค่ะ
<laughs> กินไม่เป็น
ไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกก็ได้อร่อย
อะโวคาโดเอาอีกไหมเธอ อะโวคาโด อันนี้ สมตังกุย
ข้ามใจ ไก่ก็ไม่นะไก่ก็สามารถไก่มาที่ชามกำร้อยเดียวค่ะ
สมตังกุยเอาไปต้มเอาไปผัด
กำร้อยไหน อันนี้เก็บไว้ค่ะไปตากแห้งก็ได้เนี่ย
ไปต้มไปผัดบำรุง ตากแห้ง
อ๋อตากแห้งก็ได้ไปแล้วก็
โอ้ยเสียดายอ่ะอยากกลับไปซื้อ
ถ้ากินไม่หมดก็ตากแห้งเก็บไว้ทั้งปี
โอ้ยกลิ่นสมจริงด้วย
อ๋อหอมค่ะไปต้มนี่หอม
<laughs> กลิ่นสมจริงๆด้วย
ก็จะได้ขายก็ส่งปีกว่าค่ะ
อันนี้ขายไงอะคะ
อันนี้ราคาค่ะกำเดียวก็สี่สิบบาท ถ้าเอาสามกำก็ร้อยนึง
อันนี้มันช่วย
หอม
อะไร
รู้สึก
อันนี้มันช่วยอะไรบ้างนะคะ
อะไรคะบำรุงร่างกายดี
บำรุงร่างกาย
บำรุงเลือดดีเพราะว่าเวลาปวดหลุมมาปวดหลังปวดอะไรอย่างนี้ปวดท้องอย่างนี้
ไปผัดก็ได้ต้มก็ได้
ค่ะไปผัด
สมตังกุยสด ถ้าส่งไปรษณีย์ได้ไหมอะ
ได้ได้ แต่ว่าราคาในตันค่ะ
ส่ง ส่งไปรษณีย์ไปกรุงเทพอะนะ
อ๋อไล่ค่ะแล้วก็ส่งไป แต่ว่า
ถ้ามันเหี่ยวแล้วอะค่ะ
ว่าห่อหนังสือพิมพ์เอาไว้ได้ว่าส่งด่วนนี่ไม่ทันหิว
ส่งวันจันทร์
อ๋อ
เพราะว่าพรุ่งนี้ไปรษณีย์หยุด
พรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้วันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี้
ต้องจันทร์
ประมาณวันจันทร์
แล้วมันจะเหี่ยวไหม ถ้าเหี่ยวแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
อ๋อหิวแล้วก็มันก็ไปไปอันเนี้ยไปตากแห้งมันก็เก็บได้เหมือนกันไม่เน่าแบบนี้
ก็เอาไปผัดอะ
เอาไปผัดก็ได้ ถ้าเอาเวลาไปต้มจืดนี่นะมันมันไม่ไม่ทันเหี่ยวเราเจ้าถ้าวันจันทร์นี่วันจันทร์นี่เจ้าจะเอาใหม่ๆให้
สมตังกุย
แล้วก็ส่งไปวันถ้าว่าส่งโดดนี่วันจันทร์ส่งไปวันอังคารถึงละตอนบ่ายๆนี่ ประมาณ
อืม โอ้แล้วหนูไม่ได้มาอีกอะสิ
ถึงละ อ๋อ
<laughs> อันนี้บังเอิญได้ขึ้นมาโอ้ยอยากซื้อส่งไปให้แม่อะ
<laughs> เออ ถ้าว่าอยากได้ก็โทรมาแล้วก็เอาโอนตังมาให้ป้าเนี่ย แล้วก็เออเออหมายเลขบัญชีป้าจะบอกให้แล้วก็เออแล้วก็เอากิโลเอาอะไรโลก็จะส่งไปรษณีย์
อ๋อ อ๋อ
มัดเท่าไหร่
คิดค่าส่งมาไร
สี่สิบเอง
เออไม่แพง
อืมอยากซื้อไปให้แม่
อืมอันนี้กำน้อยนี่ยี่สิบบาทกำใหญ่นี่สี่สิบบาท
เออกำไรยี่สิบบาท
เอาปะ
เอาไหม
เออ
อืม
แล้วพี่จะไปผัดกินไงอะ
เอออร่อยนะ
แค่ถึงง่าวะ
หวานนิ่มแล้วก็หวานด้วย
เอาหมวยผัก
หวาน นิ่มๆหอมหอม
โอ้ยที่นี่เขาไม่ให้ทำ
หอมดี
หอมมากเลยอ่ะหอมโสมกลิ่นโสมแบบ
อ๋อหอมดีอู้ไปต้ม ต้มบ้านหนึ่งไปถึงสองสามบ้าน
อะโวคาโด
ค่ะ
เสียใจนะคะใครที่ไม่ได้มา
โลห้าสี่สิบบาทแล้วกัน ชานี่หอมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะใส่แค่นิดเดียวก็ส่งได้สี่ห้าแก้วอ่ะ
แค่หัวตะเข้าก็น่ากิน
มันจะกรอบมันจะอันเนี้ยค่ะอ่าไม่ต้องใส่เยอะค่ะอันนี้มันปีนึงก็ออกครั้งเดียวค่ะซาแบบนี้
อืมหอมมากเลยอ่ะ ชา
อันนี้หอมมันดี
ชายอดน้ำค้าง
จ้ะ ปีนึงก็ออกต้นน้ำค้าง แบบนี้หอมเหมือนดีอะค่ะ
หอมมะลิ
อืมหอมเหมือนนี้
กลิ่นเหมือนน้ำหอมไม่เหมือนชาเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหอมเหมือนนี่นี่ต้นมันเหมือนชาแต่ว่าเพิ่นเอาแต่หลอกมันขาวๆนิดเดียวค่ะเนี่ยอยู่ข้างๆบ้านโป้หลงเนี่ย
หอมหมื่นลี้ อืม
นี่เป็นโดมชาเออโดมจัน
หอมมาก
ค่ะ
ซื้อไปกี่อัน
หอมเหมือนนี้
อ่ะ
<laughs> อ่าชายังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูขอเป็นอันนี้ไว้ได้ไหมคะ
อะไรคะ
เลขบัญชี
อ๋อ อ๋อเออเออ
แต่ของพี่ปกติส่งไปรษณีย์ให้อยู่แล้วใช่ปะ
เนี่ย เจ้าเจ้าส่งให้ค่ะคิดค่าส่งมาแล้ว อ๋อค่าส่งเส้งเท่าไหร่ก็น้องก็เส้งเองแต่ว่าราคานี่ที่นี่ อ่า
อืม มะระหวาน แปลกๆเหมือนฝรั่งมากแต่ลูกยาวๆแต่มันคือมะระ
<laughs> อันนี้ไปต้มไปผัดไล่มดนี่อร่อย ไปต้มกินก็ได้ไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้เนี่ย มันเก็บได้นานด้วยค่ะเนี่ยถ้าเก็บถ้าเจตู้เย็นนี่ไว้เป็นเดือนๆก็ได้มันจะออกต้นมาอย่างเดียว
น่าจะทำเป็นไหม อืม มีอะไรอีกปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้าโอเคเดี๋ยวเอาไว้พาเที่ยวใหม่
อ่ะแล้วก็ให้เบอร์โทรแม่ เขียนไว้ที่นี่แล้วกัน